สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวงานเพล
ที่หลังเนี่ยตามมาสุดยอดมากเลยพี่โต้งไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ว
อาเช่จ๋าเดี๋ยวนิดเดียว
ครับ เรื่องสงกรานต์ ว่าก้าวเพลงไหนเราไม่ได้เล่น
ถามมาถามทำไมเธอกำไว้ใจใจสากล
กินน้ำโกโก้
อยากกินเยอะกินโชย
ไม่ชอบคุณเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเกี่ยวคุณฉันก็อ่อนใจไม่เคยมีเมตตาก็เดินมา มา มองสภาพเลย
อร่อย
เร็วขึ้นมาแล้ว ครึ่งชั่วโมงสามชาติเลย
จะซื้อไป ที่ได้นอนยนจะเอาไว้ก่อนไป
อาชาอาชา
ต่ออายุยืน